สวัสดีชาวบาคาเรียนนักเลงเกมโต๊ะนะครับ เพื่อนๆนักเลงเกมโต๊ะทุกคนเดี๋ยวลองอัดคลิปอีกสักอันนึงเนาะนะครับใครที่เพิ่งเคยเข้ามา ได้ยินนะครับ ในคลิปนี้ก็ ดาวน์โหลดสูตรนะครับ SOS ได้ที่คลิปที่แล้วนะครับอยู่ในโน้ตของกลุ่มแล้วเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดสักนิดนึง คลิปที่แล้วเนี่ยกลัวมันจะยาวไปเพราะว่าอธิบายรายละเอียดของ เจ้าตัวที่เพิ่งค้นพบนะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับเวลามันแพ้เนี่ยมันแพ้อะไรบ้างนะครับก็คือจะอธิบายค่อนข้างนานนะครับทีนี้ ก็เลยจะกลับมาอธิบายนะครับรายละเอียดในการเล่นเนี่ยให้มากขึ้นนะครับจะได้ไม่งงนะครับคราวที่แล้วก็ลืมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปพอสมควรนะครับขออภัยทุกๆคนด้วยก็แล้วกันนะครับกลายเป็นว่าก็มีคนเล่นแล้วแตกนะครับไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าทำไมโค้ชอาตูยังเล่นยังไม่แตกเลยนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงของ ช่วงของจังหวะไพ่ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ เอาค่าคอมนะครับจากการ ที่ได้มาจากนะครับเว็บสำรองของเรานะครับ Ultimate นะครับ พอดีตรงกับช่องเลย Ultimate Win นะครับอันนี้ก็เป็น Ultimate อะไรนะ Ultimate 88 อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะจำไม่ได้ เดี๋ยวกดดู มีเว็บเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เอาไว้สำรองเล่นนะครับเว็บหลักๆก็จะมี388 DBSQQ เขาจะค่อนข้างที่จะบริการดีนะครับใครอยากมี DBSQQ ก็บอกนะครับเพราะว่าผมบอกเลยอันเนี้ยเป็นเว็บแรกๆที่ผมเล่นนะครับแล้วก็สนิทกันนะครับแล้วก็เวลาเงินหายเงินอะไรเงี้ยมันสามารถตามได้นะครับ อ๋อเป็น Ultra Club 88 โอเค Ultra Club นะครับโอเคที่เราเป็นเว็บสำรองเนาะ เราเข้ามานะครับตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ตาละ10 20นะ ก็ เดี๋ยวลองให้ดูกันแล้วกันนะครับตาละ10 20ก็เล่นมาหลายขอนนะครับหลายขอนหรือหลายห้องนะสำหรับคนที่อาจจะงงขอนกับห้องเนี่ยอันเดียวกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ไม่ค่อยชอบคำว่าขอนเท่าไหร่นะจริงๆแบบอยากเรียกเป็นห้องมากกว่าเพราะเนี่ย เราเข้าโต๊ะเล่นเนี่ยน่าจะเรียกเป็นห้องห้องมากกว่าขอนเนาะ ทีนี้เรามาดู format ของมันนะครับว่ามันออกอะไรนะครับ รอสักนิดนึง นะครับ ผมว่า PG เนี่ยเป็นเกมโต๊ะที่เล่นดีเล่นสนุกที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันดูคล้ายๆเกมสดที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้เราดูเบื้องต้นเนาะเนี่ยเราดูเบื้องต้นคร่าวๆตรงนี้นะครับขอนนี้หรือห้องนี้เนี่ยนะฮะ มันออกอะไรครับมันออกเหมือนออกลูกติดเยอะนะครับมันก็จะอยู่ฝั่งโซนของ S นะครับ หรือที่มันแพ้ปิงปองนะ S ที่มันแพ้ปิงปองแสดงว่ามันชนะมังกรนะครับ S คือตัวตาม ตัวตามตัวแรกนะครับก็คือตัวติด ไม่ได้ออกตัวต่างตัวถ้าออกตัวตามเนี่ยตามตามตามนั่นก็คือมันก็จะออกมาปิงปองใช่ไหมตามตามตามถูกปะ ทีเนี้ยถ้าเป็นตัว O นะครับมันจะออก opposite คือตรงข้ามตัวต่างนะครับมันจะออกต่างต่างนะครับก็จะเป็นปิงปองนะครับ อันนั้นคือหลักการง่ายๆที่เราเฝ้าสังเกตนะ ที่ผมเฝ้าสังเกตเดี๋ยวผมจดกัน สำคัญคืออย่าจดผิดนะบางคนแบบรีบมากจนจดผิดก็มีนะครับ ทีนี้ คุณ เทอร์โบนะครับได้แนะนำว่าเสริมนะครับเสริมเข้าไปคือเราดูจากตรงนี้ว่ามันเป็นตัว S หรือ O มากกว่ากันถ้าเป็นตัว S เนี่ยเราก็มันเล่นฝั่งที่ S นะครับถ้าเป็นตัว O มากกว่าเราเล่นฝั่งที่ O มันไม่เสมอไปนะคุณดูตรงนี้นะครับ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ S มี 10 O มี 8 คุณดู S สิเห็นไหมฮะผิด 3 ผิด 4 เนี่ยผิด 3 ผิด 4 กันละนาวเลยนะครับมีตัวดีที่สุดคือตัวของมันเองตั้งแต่แรกก็คือ SSS เนี่ย มันผิดแค่2นะครับแต่คุณมาดูตัว O ดิเห็นไหมตารางล่างเห็นไหมฮะผิด2ตัวนะครับทีนี้วิธีการเลือกของผมนะครับอันนี้แบบละเอียดเลยนะวิธีการเลือกของผมนะครับ นอกจากผมจะดูเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยผมจะดูตัวผิดตัดนะครับผิดถ้าไม่เกิน3หรือ2ตั้งแต่2ขึ้นไปนะครับผิดไม่เกิน1ไม่เกิน2อ่ะผมจะเล่นตัวนั้นนะครับแล้วก็ อย่างตัวนี้นะครับเริ่มเปอร์เซ็นต์61ใช่ไหมผิดไม่เกิน2เนี่ยผมเลือกตัวนี้ละ ทีนี้ตัวเลือกตัวถัดไปนะครับที่ผมจะเล่นก็คือมันจะต้องเล่นไม่ตารางบนก็ตารางล่างถูกปะ แต่ผมจะเลือกตารางที่มีการตัดน้อยลงมานะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัดเยอะ เนี่ยเห็นไหม5ผิดติดกันเนี่ยผมไม่เลือกละผมก็จะเลือกตารางล่าง นะครับเช่นเดียวกันกับตัว S ข้างบนนะครับ S ข้างบนเนี่ย เราก็ต้องดูว่ามันตัวไหนตัดน้อยที่สุดเราจะเริ่มจากตัวนั้นก่อนนะครับตัวไหนตัดน้อยที่สุดเราจะเริ่มจากตัวนั้นก่อนยกเว้นตารางแรก ผมจะไม่ได้เล่นนะครับแต่คุณจะเล่นก็ได้นะครับคุณจะเล่นก็ได้อย่างเงี้ยแพ้ปิงปองแสดงว่ามันชนะมังกรนะครับ แพ้2ตัด1อย่างเงี้ยมันก็คงค้ำกันได้แหละนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเลือกนะครับเพราะว่า ไม่มั่นใจนะครับใครอยากจะลองก็ได้นะใครอยากจะลองก็ได้ ต้นตารางนะครับต้นตารางใครอยากจะลองก็ได้ ทีนี้ผมมาเลือกตัวนี้เนาะ61ไม่พอแล้วมันก็ยังตัดแค่2อันนี้50ตัดแค่3เครื่องหมายผิดตัด3ผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับทีนี้ก็ลองเล่นไปนะครับใจเย็นๆนะครับ เราก็ดูเขาไพ่ไปด้วยนะครับ เราจะดูเขาไพ่ไปด้วยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกตั้งแต่ตาแรกนะครับ แต่อัตราในการที่มันจะผิดมันก็จะมีน้อยนะครับเพราะว่ามันผิดตัดแค่2อัตราการทบมันก็จะน้อยลงนะครับ มันดูเปอร์เซ็นต์ไม่พอมันจะต้องดูสังเกตเขาไพ่ด้วยนะครับ สังเกตเขาไพ่ด้วย อย่าไปเลือกไอ้ที่มันเหมือนกันแค่นั้นเองก็คือเหมือนกันเห็นไหมฮะOOS เนี่ย3ตัด3 OSO ก็3ตัด3เนี่ยอย่าไปเลือกมาจับคู่กันนะครับเห็นไหมผ่านละ ทีนี้เราจะกินแค่3วินก็ได้นะครับเล่นถึงตาที่25ก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วแต่อ่ะเนี่ยมันลงติดละมันลงติดละ มันลงติดคุณอย่าลืมว่าถ้ามันลงติดเราก็มี SS นะ SS ติดกันอยู่นะมันก็สามารถที่จะ ชดเชยได้อยู่เพราะ SS คือตามไง ตัวตามอ่ะถ้ามันออกตามลงมาอีกเนี่ยเห็นไหมเราก็รอดนะครับ ตอนนี้มันออกตามนี่ออกต่างแล้ว ออกต่างจากตัวแรกออกต่างคือ opposite มันก็คือจะออกตัวนี้นะครับออกต่างนะครับ ทีนี้มันก็ออกต่างพอดีนะครับ ทีนี้ ออกต่างอีกนะ ออกต่างอีก มันก็จะประมาณนี้แหละนะผมก็ไม่ได้แบบว่า เล่นผิดแผกไปจากที่สอนคราวแรกนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดแล้วก็ผิด3ตาม4นะครับผิด3ตาม4แต่เท่าที่เล่นมามันยังไม่ถึงไม้7ไง นะครับมันสุดแค่ไม้6แค่นั้นเองอ่ะเนี่ยมันเริ่มละ ถ้าตัวนี้ผิด3เนี่ยก็คือจบแต่ว่าถ้ามันเป็นคู่ปุ๊บตัวนี้เข้าอีกนะครับ ถ้าเป็นคู่ตัวนี้เข้าอีก ไม่คู่นะ มันออกไปเป็นปิงปองละปิงปองเนี่ย มันเริ่มปิงปองมา2ตัวเนี่ยคือเดาว่ามันก็ยังไม่ลากมาเป็น มังกรแน่ๆนะครับมันจะเป็นปิงปองไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอี2ตัวเนี่ยมันก็ยังเป็นปิงปองอยู่เห็นไหมฮะ ถ้าออกต่างมันจะเป็นปิงปองนะคือออก O อ่ะเป็นปิงปองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปต่อ ผมเล่นตารางล่างแล้วนะ ผิด3มาแล้วผมเลื่อนมาตารางล่างนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงแล้วก็ตัวตัดมันน้อยผ่านละแค่นี้เองอันนี้ผมก็หยุดละนะครับหรือจะเล่นถึงตาที่30ก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็หยุดนะครับ ถ้าออกต่างเนี่ยผมว่าตารางนี้มันก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับไปต่อ ขออีกห้องหนึ่ง นะครับ อันนี้ถือว่าละเอียดขึ้นนะเพราะว่าไม่ได้พูดถึงหลักการแล้วนะครับว่าหลักการเรารู้แล้วว่า S คืออะไร O คืออะไรนะครับ คือจริงๆมันเล่นง่ายแหละแต่ว่า เราอาจจะต้องดูให้มันละเอียดนิดนึงในการเลือกตารางนะครับไม่ใช่เลือกเอาตามที่แบบว่าเฮ้ยตรงนี้เปอร์เซ็นต์สูงแล้วเอาได้เลยมันไม่ใช่นะครับเราต้องดูว่า ไอ้ตัวเครื่องหมายผิดเนี่ยมันโผล่มามากแค่ไหนด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปแรกเนี่ยไม่ได้บอกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น การพิจารณาเลือกตาราง ก็เป็นที่น่าสนใจนะผมว่านะ อย่างนี้เนี่ย ตัวต้นเนี่ยมันออกเป็นมังกรนะแต่ตัวปลายเนี่ยมันออกเป็นปิงปองเพราะฉะนั้นสองฝั่งนี้อาจจะดีนะ ฝั่ง O เนี่ยอาจจะออกมาดีอาจจะนะเดี๋ยวผมดูเปอร์เซ็นต์ดูอัตราการผิดนิดนึงนะครับ หรือถ้าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ เราก็ดูที่อัตราการผิดนี่แหละเวลาเราเล่นนะครับมันก็จะง่ายนะครับอย่างเงี้ย อันนี้อัตราการผิดมา4อันนี้มี2เห็นไหม ผิดตัด2อันนี้ผิดตัด3เนี่ยผมเล่นตารางนี้ได้เลยนะครับเพราะออกปิงปองด้วยคือมันออกต่างด้วยเนี่ย2ตัวเนี้ยก็น่าจะช่วยเราได้นะครับลองดู เอา3วินนะ เอา3วิน ผ่านไหม ไม่ผ่าน แบบผมเล่นไม้แรกไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะฮะ ต้องเล่นไม้ต่อๆไปดู2ไม้แล้วนะ มันมาออกมังกรซะงั้นนะครับมันออกมังกรซะงั้นลองดู4ใครที่คิดแบบผมนะมันก็จะง่ายนะผิดตายหมดนะครับกลายเป็น3ตัด1ซะงั้นผมย้ายตารางเล่นแล้วนะ ผมย้ายมาตัวนี้แล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าคุณเจอแบบนี้นะครับออกมา9เนี่ยอาจจะต้องย้ายไปเล่นตารางบนก็ได้นะครับ นี่ผ่านนะหรือย้ายห้องไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมจะลองเล่น ไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมจะลองสลับตัวเดิมอยู่นะฮะแต่ว่าจะลองเล่นอีกทีนะครับ ห้องนี้ เห็นไหมยังได้อยู่ คือใครตอนนี้ใครที่ยังไม่อยากขาดทุนนะครับอาจจะตามควายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่า ชินกับสูตรไหนใช้สูตรนั้นไปก่อนนะเก็บกำไรนะครับ ไม่ถึงโอเคผิดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเอาอีกไม้หนึ่งสำหรับห้องนี้นะครับ1 2คือผมก็เสียวๆแหละเวลาขึ้น6ไม้นะครับแต่ก็ ไว้ใจมันนะพอสมควรว่าเราน่าจะเล่นมันกับมันได้นะโอเคผ่านละ ทีเนี้ยมันจะออกมาเป็น3ตัด1อีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้มันจะตัดไหมแต่ว่าตารางนี้มันตัดพอดีผมเล่นอีกไม้หนึ่งแล้วกันดูซิว่าจะตัดไหม ไม่ตัดก็ตามนะครับ ไม่ตัดนะครับ โอเคตามนะ เห็นไหมมันออก SS เนี่ยพอมันเริ่มมาเป็นมังกรเห็นไหมมังกรคือเหมือนเห็นไหมฮะออกเหมือนเนี่ย OSS เนี่ยมันเริ่มมาเหมือนละนะครับ ไม้2มันเริ่มมาฝั่งเหมือนละเพราะฉะนั้น SS คือเหมือนเหมือนเนี่ยมันก็จะตามมาเห็นไหม บางทีเราต้องดูละเอียดขึ้นนะครับผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดด้วยนะครับแต่ก็ นะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง คือทุกคนอาจจะต้องต่อยอดด้วยตัวเองด้วยนะครับดูแบบเฝ้าสังเกตอันนี้ผมสอนให้เราหัดสังเกตด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเราหัดสังเกตแล้วเนี่ยมันจะได้เปรียบคนอื่นนะครับเวลาที่คนอื่นเขาเล่น นะครับ เล่นแบบเดียวกันสูตรเดียวกันแต่เอ๊ะทำไมเขาเล่นได้เราเล่นไม่ได้บางทีเราอาจจะอ่อนด้อยเรื่องของการสังเกตไปด้วยก็มีนะครับ มันเขาเรียกอะไร คือไหวพริบของแต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากันนะฮะผมอาจจะอยู่กับมัน เยอะก็ได้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเสียกับอีสูตรเนี้ย มหาศาลเลยนะบอกเลย นะครับอีสูตร SOS เนี่ยทีนี้เรามาดูนะครับ S12 นะโอ้โหครึ่งๆเลย O6 นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูนี่มาดูฝั่ง S โหเปอร์เซ็นต์สูงเราย้ายเลยครับเพราะว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์ต่ำมาก เราย้ายเลย นะครับเรามาเล่นตัวที่เปอร์เซ็นต์สูงแล้วเรามาดูตัวตัดดิ ตัวตัดมีตรงนี้นะครับ P แพ้ปิงปองแสดงว่าเป็นมังกรถ้าเราเล่น SOO 33 ก็เป็นมังกรเหมือนกันอย่างเงี้ยจับคู่กับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจับคู่ได้แต่ตัวบนกับตัวล่างนะครับตัวบนกับตัวล่างทีเนี้ย 61% เหมือนกันเนี่ยเราจะเลือกตัวไหนถ้าเป็นผมตอนนี้ จะยังไม่เลือกนะครับเราเลือกเล่นตัวที่เปอร์เซ็นต์สูงไปก่อนตัด2ผิดตัด2แต่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยต้องดูอนาคตอีกทีเพราะว่าบางทีข้างบนอาจจะผิดลากยาวลงมาก็ได้ตัวล่างอาจจะผิดลากยาวก็ได้หรือจะตัดแค่นี้ก็ได้เพราะฉะนั้น รอให้ผิด3ก่อนแล้วเราค่อยย้าย เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ผมเอียงมาทางตัวบนก็คือ SSO มากกว่าเพราะว่ามันมี3ตัดมาแค่สายเดียวแต่ข้างล่างเนี่ยเจอ2สายละนะครับหรือบางทีเราอาจจะเล่นแค่ตัวนี้ตัวเดียวไปตลอดขอนยังได้เลยนะครับ อาจจะนะเพราะว่าเนี่ยมันมาคู่มาคู่อย่างเงี้ย เราน่าจะได้เปรียบนะครับ เนี่ยได้2ไม้แล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมลองดูจนถึงตาที่30จะไหวไหม หรืออาจจะเอาแค่สัก 3-5 ไม้นะครับ 3-5 ไม้ ลองดูแต่ถ้ามันไปไกลก็จะเอาเพิ่มอีกแค่ไม้เดียวนะครับ ถ้ามันเข้าไม้4ไม้5ไม้6เนี่ยผมจะเอาแค่ไม้เดียวพอ นะครับ ไม่อยากเสี่ยงเยอะ เห็นไหมกลับมาละ เนี่ย คือแบบนี้คือเราดูอย่างนี้ได้นะครับถ้าผมมองว่าถ้ามันเกินครึ่งเนี่ยผมว่าเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เลย อันเนี้ย ดูซิว่ามันจะมาเป็นมังกรไหมเพราะว่ามันต่างออกไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนไหมนะครับ กลัวมันต่างไปแล้วต่างต่างต่างออกไปเรื่อยถ้าต่างๆนะครับก็ควรเลือกตัวที่มันออกต่างนะครับ ซึ่งเราก็ดูสถิติของเจ้าสองตารางนี้แหละนะครับเนี่ยเห็นไหม เริ่มมาเป็นปิงปองแล้ว ตรงนี้ยังดีอยู่ว่าตัวนี้ยังเป็น S คือเหมือนแล้วก็ต่างๆนะครับตอนนี้มันเข้าต่างเนี่ยเราอาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูนะครับต่อไปเป็นไม้3นะ มาเหมือนอีกแล้ว สลับไปสลับมาสับขาหลอกเรา นะครับอีเกมโต๊ะก็สับขาหลอกเก่งเหมือนกันนะ พอๆกับเกมสดเลยเห็นไหม ถ้ายิ่งมาอย่างนี้นะโอ้ยหวานเลยครับผมเล่นได้ตลอดเลยทีเนี้ย คือถ้ามันสลับมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับขอให้มันมีเหมือนสลับมาเหอะนะครับยังไงก็ได้เงิน เนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะทีนี้เรามาดูนะครับนี่เราได้แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าตารางนี้ 69% แล้วเราผิด3ตัวเนาะเราย้ายมาเป็นตัวข้างบนเลยเพราะว่าอะไรเห็นไหมฮะ เปอร์เซ็นต์ผิดมันมีน้อยกว่าตัวล่างตัวล่างเปอร์เซ็นต์ผิดมีเยอะแต่ เมื่อกี้เนี้ยเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันแต่ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไม่เท่าละนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผิดตรงนี้3เนี่ยเราเล่นตัวบนได้เปรียบ นะ ขออีกสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ ขออีกไม้เดียวเพราะว่ามันจะถึง30ละผมขออีกไม้หนึ่งนะครับ นี่ผมก็ได้กำไรมาอีก200แล้วนะเนี่ย เล่นให้ดูเนี่ย จริงๆมันง่ายนะครับแต่ว่าอยู่ที่จุดสังเกตเราเห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย สุดยอด มันอยู่ที่เราสังเกตนิดเดียวเองนะฮะสังเกตนิดเดียวเองนะครับแล้วก็มันก็จะช่วยเราได้นะครับเราดูสังเกตที่ห้องว่าห้องนี้มันรูปแบบอะไรมันเป็น format อะไร format มังกรหรือปิงปองถ้าเป็นมังกรปุ๊บเราก็เล่นฝั่ง S ใช้ตัวนี้ช่วยได้แต่อย่าลืมว่าช่วยไม่ได้ 100% นะกับการที่เราดูเราต้องมาดูตัวตัดตัวผิดตัดด้วยนะครับถ้าเราดูตัวผิดตัดได้เนี่ย นะครับมันก็จะง่ายกับเรานะครับดูให้ทั่วๆครับเพราะว่าเกมโต๊ะยังไงมันรอเราได้อยู่แล้วนะครับขอให้เฮงๆทุกคนนะครับขอบคุณมากตอนนี้น่าจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ